ลองทวน 3 คำพูดที่คุณใช้บ่อย และมันอาจทำลายชีวิตคุณครับ ข้อ 1 ฉันอยากรวยนะ แต่ไม่มีทุน ฉันอยากทำนะ แต่ฉันไม่มีทุน คุ้นๆไหมครับ ว่าคุณมักจะไปพิมพ์คอมเมนต์ในใต้คอมเมนต์ต่างๆ ว่าฉันอยากรวย แต่ฉันไม่มีทุน ฉันอยากทำขายออนไลน์ แต่ฉันไม่มีทุน ฉันอยากจะออกมาไลฟ์สด แต่ฉันไม่มีทุนซื้อของ ไม่มีทุนอะไรสักอย่าง คุณมักจะพูดคำคำนี้ครับ คำที่ 2 ครับ ฉันไม่เก่ง ฉันไม่เคยทำ ทำไมต้องให้โทษกับตัวเองอย่างนั้นครับ ว่าไม่เก่งไม่เคยทำ ทุกคนไม่มีใครทำคลิปวิดีโอทำไลฟ์สดเป็นตั้งแต่แรกหรอกครับ ไม่มีใครยิง ad เป็นตั้งแต่แรก ไม่มีใครขายของออนไลน์เป็นตั้งแต่แรกครับ ทุกอย่างอยู่ที่การฝึก แต่คุณแค่เป็นข้ออ้างที่คุณไม่อยากจะฝึกครับ เพราะคุณขี้เกียจ และคุณยังไม่ได้ตัดสินใจที่แท้จริง นั่นคือคำพูดจริงๆที่โอป้าอยากจะสื่อสารกับคุณครับ ข้อที่3นะครับก็คือฉันไม่มีเวลา สิ่งใดที่คุณให้ค่าคุณจะให้เวลากับมันเสมอ แสดงว่าในตอนนี้คุณยังไม่ได้ให้ค่ากับเรื่องความสำเร็จจริงๆของชีวิตคุณ คุณก็แค่เป็นเหมือนคนอื่นที่บอกว่าอยากรวยอยากสำเร็จก็แค่นั้นครับ มันก็แค่คำพูด ทุกอย่างที่ไม่เกิดการลงมือทำนั่นเรียกว่าอากาศ และนี่คือ 3 คำที่อยากให้คุณทบทวนดูครับ หยุดเชื่อคำคำนี้ หยุดพูดคำคำนี้ หยุดคอมเมนต์คำคำนี้ หยุดขยายคำคำนี้กับคนใกล้ตัวคุณ แล้วเปลี่ยนใหม่เป็นฉันทำได้ ฉันยินดี ฉันเต็มใจ ฉันเต็มใจฝึก ฉันทำได้ ฉันโคตรเจ๋ง ฉันโคตรเยี่ยม ฝึกแค่นี้ครับ ใครทำได้พิมพ์เลยครับว่าทำได้ และถ้าคุณยังติดอยู่กับ 3 คำเมื่อกี้นะครับ คุณก็จะอยู่กับรายได้เท่าเดิมตามที่โอป้าคาดการไว้ไม่มีผิดครับ โอปป้าอิสานมาสกุล nlp สวัสดีครับ